ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเปิดตัวเป็นทางการนะครับ เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับ วันนี้ขอพูดไทย ขอเป็นคนไทยวันหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้หนุ่มเมืองชลจะเปิดตัวงาน ประจำเนาะ ทีนี้ก็ คือหนุ่มเมืองชลคนอีสานนี่รับตัดสูทนะครับ ทุกชนิดครับ สูท สูทมีแฟชั่นหรือว่าสูทข้าราชการหรือว่าสูท ไอ้นี่นะครับ สูท อ่าเขาเรียกอะไรนะครับ อ่าสูทลำลองเนาะ ก็มีนะครับเนาะข้าราชการบ้างไม่มีข้าราชการบ้าง ก็มีแบบหรือว่าไม่มีแบบนะครับเนาะถ้าเป็นแบบก็จะเรียกเหมือนแบบนี้เนาะ คือ หนุ่มเมืองชลรับ เป็น เสื้อสูทนะครับเสื้อสูททั่วไปนะครับ เป็นชุดเจ้าบ่าวชุดข้าราชการชุดอะไรก็ รับนะครับติดต่อมานะครับสนใจก็ติดต่อมา โรงงานก็อยู่พัทยานะครับอยู่อยู่พัทยานะครับก็ มี ญาติเพื่อนๆพี่น้องที่ อยู่ใกล้ๆหรือว่า อยู่ต่างจังหวัด สนใจแวะมาก็มาเที่ยวพัทยาก็แวะเข้ามาได้นะครับ ก็ ติดต่อทาง เพจหนุ่มเมืองชลคนอีสานนะครับนะ มีครับติดต่อผ่านเพจได้ที่เพจ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น สูทลำลองนะครับเนาะสากล เนาะ ตัวนี้เป็น พวกข้าราชการก็ได้ครูก็ได้เนาะเป็นสูทลำลอง ใส่ได้ ทุกงานครับได้ทุกงาน ตัวนี้ก็จะเป็นแฟชั่นหน่อย มีลวดลายเนาะ แต่งว่างั้น ครับ มาเปิดตัวนะครับ ทุกวันก็ทำแต่กับข้าว <laughs> พาเที่ยวก็วันนี้ก็มาเปิดตัวเป็นทางการหน่อยก็ ทำงานแบบนี้ครับจริงๆก็ทำงานแบบนี้ก็ พี่น้องพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ สนใจก็ติดต่อเพจมาแล้วก็ ถ้าสะดวกส่วนมากก็สะดวกมาวัดไซส์ที่ พัทยาที่โรงงานได้ครับมาวัดไซส์ ตัวนั้นจะโอเคกว่าเป๊ะกว่าเนาะ ขอแนะนำครับขอแนะนำให้มา วัดตัวที่โรงงานดีกว่า จะได้เป๊ะนะครับเนาะ ก็ อยู่ ที่อยู่ก็ ติดต่อ ผ่านเพจนะครับผ่านเพจ เพจ Facebook หนุ่มเมืองชลคนอีสานครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ มาเปิดตัวมาแนะนำเนาะไม่มีอะไรมากมายก็เปิดตัวแนะนำ งาน ประจำ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากครับฝากพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าฝาก ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานนะครับใน เฟซบุ๊กแฟนเพจก็หนุ่มเมืองชลคนอีสานเหมือนกันนะครับ ก็ติดตามได้ครับติดตามได้ก็จะ พยายามอัปเดต เกี่ยวกับงาน ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ กดกระดิ่งดำไว้เดี๋ยวจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับติดต่อเข้ามาได้ผ่านเพจนะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับขอบคุณทุกการติดตาม หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ